โรงเรียนบ้านโนนมะเกลือ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนบ้านโนนมะเกลือ โรงเรียนบ้านโนนมะเกลือเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ทางโรงเรียนได้ทำการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีโอกาสศึกษาหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ทั้งในโรงเรียนและในชุมชน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีศักยภาพอย่างแท้จริง คำขวัญประจำโรงเรียนบ้านโนนมะเกลือคือ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านโนนมะเกลือคือ มุ่งพัฒนาจัดการศึกษายึดหลักธรรมาภิบาล ใช้โรงเรียนเป็นฐาน ปฏิบัติงานด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านโนนมะเกลือ คือ ยิ้มสวย ไว้งาม พูดจาไพเราะ ข้อมูลจำนวนนักเรียนของโรงเรียนบ้านโนนมะเกลือ ระดับปฐมวัย มีจำนวนทั้งหมด สิบเก้า คน ระดับประถมศึกษา มีจำนวนทั้งหมด ห้าสิบห้า คน ข้อมูลบุคลากรของโรงเรียนบ้านโนนมะเกลือ จำนวนครูและบุคลากรมีทั้งสิ้น เจ็ด คน บริหารงานโดยนายเอกภพ บำรุงกลาง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโจด ท้าวสุรนารี อนุสรณ์สี่ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนมะเกลือ ด้านการบริหารวิชาการ หนึ่ง มีการแต่งตั้งคณะ อกตปน ระดับสถานศึกษาในการกำกับติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษา โดยนำพันธกิจ สิบ จุดเน้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต ห้า สู่การปฏิบัติการเตรียมนิเทศภายในรายชั้นเรียน อย่างน้อย สี่ ครั้งต่อปี สอง จัดให้มีตารางเรียน มอบหมายครูประจำชั้น ประจำวิชาในทุกระดับชั้นการจัดการเรียนรู้ สาม มีหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นสมรรถนะเชิงรุกทุกชั้นเรียน สี่ มีการเตรียมเอกสารธุรการชั้นเรียนครบทุกชั้นเรียน ห้า มีการวางแผนกำหนดเป้าหมาย ประเด็นพิจารณาระดับปฐมวัยและขั้นพื้นฐาน โดยมีฟอร์ม ซา กำกับเริ่มต้นวันเปิดภาคเรียน ด้านบริหารงานบุคคล หนึ่ง การวางแผนพัฒนาบุคลากรให้มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้น Active Learning สอง การจัดบุคลากรในการปฏิบัติงาน สี่ ฝ่าย สาม ประชุมผู้ปกครองเพื่อรับทราบเป้าหมายในการจัดการศึกษา ด้านบริหารงานงบประมาณ หนึ่ง จัดสรรงบประมาณโครงการกิจกรรมเพื่อการดำเนินการก่อนเปิดภาคเรียน สอง จัดทำแผนบริหารจัดการงบประมาณประจำปีตลอดปีงบประมาณ ด้านบริหารงานทั่วไป หนึ่ง การวางแผนด้านมาตรการความปลอดภัยของโรงเรียน สอง ความพร้อมด้านอาคาร สถานที่และแหล่งเรียนรู้ มีการทำความสะอาดบริเวณภายในโรงเรียน ห้องเรียนต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมในการเปิดภาคเรียน